วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ งานแนะแนวอาชีพ ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมส่งเสริมการมีงานทำให้ทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน ณ หอประชุมสโมสรนายทหารค่ายศรีพัชรินทร์ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายให้ความรู้ การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน แนวทางการเลือกศึกษาต่อและประกอบอาชีพ การให้คำปรึกษาทางอาชีพ ข้อมูลข่าวสารการไปทำงานต่างประเทศ และการป้องกันการหลอกลวงการไปทำงานต่างประเทศ ตลอดจนการสาธิตอาชีพอิสระและทดลองปฏิบัติ จำนวน สอง อาชีพ รวมถึงการรับสมัครงานจากสถานประกอบการจำนวน สี่ แห่ง ทั้งนี้เพื่อให้ทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน ได้รับรู้ข้อมูลโลกของอาชีพ สถานการณ์และแนวโน้มความต้องการของตลาดแรงงาน มีความพร้อมสำหรับการทำงาน และการตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพภายหลังปลดประจำการ นำไปสู่การมีงานทำ มีรายได้ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพได้อย่างยั่งยืน